เดี๋ยว แหมเหมือนไม่เห็นนะคิดว่าเป็นตุ๊กแกแล้วไงฮะ เดี๋ยว อันนี้ตัวอะไร เดี๋ยวคิดว่าพี่ลิต้าไม่เห็นแล้วเนี่ยพี่ลิต้าไม่เห็นก็ไม่มีตาแล้วหรือเปล่านี่ไง โอ้โหแบบจ่าๆเลยนี่คือน้องซ่อนแล้วใช่ไหมน้องซ่อนอย่างนี้น้องอย่าซ่อนเลยลูกโอ้โหเรียกว่าแบบมานอนอย่างนี้คิดว่าพี่ต้ามองคิดว่าแมลงสาบนะเนี่ยโอ้โหแต่คนเฮ้ยคนบ้าอะไรจะทะลุกันอ๋อเทนนิส เดินทะลุกำแพงเหรอลูก โอ๊ย <laughs> เดี๋ยวเทนนิสเป็นผีเหรอลูก ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Brookhaven นั่นเองค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่ริต้านะคะจะมาเล่นซ่อนแอบกับแก๊ง FC ใน map นี้กันอีกแล้วนะคะหลังจากที่พี่ริต้าเนี่ยทำไป2 EP แล้วครั้งนี้เป็น EP ที่3แล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะก็กลับไปดูได้นะทั้ง2 EP ที่แล้วนะคะสนุกมากๆเลยนะแต่ว่าครั้งนี้นะคะพี่ริต้าจะไม่ใช่คนซ่อนแล้วนะแต่ว่าพี่ริต้าจะมาเป็นคนหานะคะแล้วก็ให้น้อง FC เนี่ยไปซ่อนกันนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพี่ริต้าเนี่ยจะหาน้องๆเจอไหมนะโอเคเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปค่ะนี่ตอนนี้พี่ต้าอยู่ FC แตกรังนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งรถไปนะคะน้องสแตมเป็นคนขับเนาะเย่มาเร็วมาเร็วขึ้นรถรถไม่น่าจะพอนะแนะนำให้สร้างคันใหม่เพิ่มอีกสักคันหนึ่งนะคะ ไม่งั้นน้องๆก็จะไปไม่ได้นะคะ <laughs> น้องสแตมไปได้เลยค่ะนี่น้องสแตมนะคะจะเป็น อาสานะคะพาแก๊ง FC โอ้โหแตกลังทั้งกี่คนเฮ้ย เดี๋ยว คือนั่งไม่หมดก็เลยจะต้องใช้รถเข็น <laughs> ขำมากมีรถเข็นมาเพิ่มด้วยอะคือมาเร็วมาเร็วสร้างบ้านตรงไหนดีอะตรงนี้ก็ได้โอเคมา เดี๋ยวริต้าสร้างบ้านก่อนนะคะทุกคน หลังไหนดีเอาหลังนี้ดีกว่าหลังริมๆนะคะ เย่สร้างบ้านกัน ดูก่อนว่าจะเอาบ้านหลังไหนดีเนาะ พี่ต้าจำไม่ได้แล้วว่าครั้งก่อนๆเราใช้หลังไหนในการซ่อนนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะใช้หลัง ไหนดีอะ <laughs> หลังนี้ก็ดูดีเอาหลังนี้ดีกว่าลองดู เย่พี่ต้ากำลังสร้างว่าเดี๋ยวจะต้องมี FC ไปปล้นบ้านพี่ต้าแน่ๆเลยพี่ต้าว่าแน่ๆแต่พี่ต้าไม่ถือค่ะจะปล้นก็ปล้นเลยโอเคค่ะบ้านที่พี่ริต้าเลือกนะคะเป็นเบเกอรี่แบบนี้นะคะก็ค่อนข้างดูดีนะคะแล้วก็มีแบบว่าที่ให้ซอกแซกเยอะมากๆเลยนะคะคิดว่าน้องๆนี่น่าจะแบบไปแอบกันเพลินมากแน่ๆเลยก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพี่ริต้าเนี่ยจะหาน้องๆเจอไหมนะ เดี๋ยวพี่ริต้าจะเริ่มบอกน้องๆเลยนะคะว่าให้ไปซ่อนกันได้เลยนะแล้วพี่ริต้าจะจับเวลา3นาทีแล้วพี่ริต้าจะเข้าไปในบ้านโอเค ตอนนี้นะคะ ทุกคนพี่ริต้าก็รออยู่หน้าบ้านนะ แล้วก็ไม่ได้เข้าไปในบ้านนะคะ เพราะว่าน้องๆน่าจะซ่อนกันอยู่นะคะ พี่ริต้าก็ให้เกียรติน้องๆเนาะพี่ริต้าไม่แอบดูนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวถึงเวลาเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวพี่ริต้าไปนะ เอาแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยทักทายเพื่อนบ้านเหรอเขาคือใครคะเนี่ยเขามาดับเพลิงเหรอคะงง เขาบอกไฮเราไฮกลับค่ะไฮไฮมีอะไรเหรอจะมาตัดไฟเหรอลืมจ่ายค่าไฟเหรออ๋อเขาจะมาสร้างบ้านอยู่ข้างบ้านเรานั่นเองอ๋อมาสร้างบ้านเหรอคะ อันนี้คือบ้านเทนนิสเหรอ ได้ล็อกบ้านไว้ไหมนะอ๋อไม่ได้ล็อกบ้านโอเคนะพี่ลิต้าปล้นบ้าน FC รอแล้วกันค่ะระหว่างพี่ลิต้าดูแย่มากระหว่างที่รอน้องๆไปซ่อนกันพี่ลิต้าก็ปล้นบ้าน FC ไปเลยสิครับไหนตู้เซฟอยู่ไหนนี่ไงตู้เซฟอยู่นี่ได้เวลาปล้นบ้านน้องเทนนิสเย้ไม่มีสัจจะในหมู่โจรค่ะทุกคน เราก็ปล้นบ้าน FC รอไปเลยสิครับ นี่ครับปรึ้งเรียบร้อยอ้าวนี่ได้แล้วเฮ้เฮ้เฮ้ปล้นบ้าน FC สนุกจังเลย <laughs> แล้วน้องๆจะเห็นว่าริต้าคิทแคทได้ปล้นบ้านคุณ โอเคค่ะทุกคนพี่ริต้าจะเข้าไปหาแล้วพี่ริต้าจะบอกน้องๆโอเคค่ะทุกคนพี่ริต้ากำลังจะเข้าไปแล้วนะคะคือพี่ริต้าคุยกับ FC ข้างในนะคะแต่ว่า ตาลุงคนนี้นะคะเขาแลดูมีส่วนร่วมด้วยนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคือใครนะคะแต่ว่าเราไปกันดีกว่านี่เราเข้าไปในบ้านแล้วเดี๋ยวพี่ต้าเอ๊ะ พี่ต้าเหมือนเห็น สิ่งมีชีวิตหายใจอยู่ในนี้เลยค่ะทุกคนว่าพี่ต้าจะหาน้องๆเจอไหมอันนี้คือคนหรือเปล่าทุกคนว่านี่คือคนปะพินต้า นี่ไงน้องพินต้าหาเจอแล้วโอเคต่อไปพินต้าตามมาค่ะ ต่อไป ใครดีนะเดี๋ยวพี่ต้าต้องอย่างนี้แล้วเราก็จะ เอ้ยเดี๋ยว แหมเหมือนไม่เห็นนะคิดว่าเป็นตุ๊กแกได้ไงฮะ นี่ดูช่องสุดหล่อแห่งบ่อน้ำมันเยอะเกินไปไหมฮะ ดูช่องพี่แท้เยอะไปหน่อยนะเนี่ยโอ้โหอำพรางซะเนียนเชียวอย่าหนีนะ อย่าคิดหนีนะคะ <laughs> อ๋อน้องคือน้องเตตันนั่นเองไปเราไปหากันต่อค่ะแต่ว่าตรงนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีแล้วนะไปเราไปกันเถอะ ดึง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  ดึงดึงเอ๊ะเดี๋ยว อันนี้ตัวอะไร เดี๋ยวคิดว่าพี่ลิต้าไม่เห็นแล้วเนี่ยพี่ลิต้าไม่เห็นก็ไม่มีตาแล้วหรือเปล่าอันนี้คือไอด้าใช่ไหมเจอไอด้าค่ะนี่อย่าบอกนะว่านี่คือวิญญาณไอด้าคิดว่าพี่ลิต้าไม่เห็นเหรอโอ้โห จะจ่าขนาดนี้ไปอ๋อน้องบอกว่าซ่อนไม่ทันนะคะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนบ้างตอนนี้พี่ลิต้าเจอ3คนแล้วนะคะทุกคน นี่ใครเนี่ยคิดว่าเนียนมากมั้งสุดหล่อแห่งบ่อน้ำมันอีกแล้วเหรอคิดว่าพี่แท้มาโอเคค่ะสแตมนั่นเองค่ะทุกคนร่างดำมาเชียวนะไปถ้าเจออีกคนนึงนี่ไง โอ้โหแบบจ่าๆเลยนี่คือน้องซ่อนแล้วใช่ไหมน้องซ่อนอย่างนี้น้องอย่าซ่อนเลยลูกโอ้โหเรียกว่าแบบมานอนอย่างนี้คิดว่าพี่ต้ามองคิดว่าแมลงสาบนะเนี่ยโอ้โหเธอคือใครน้องเทนนิสนะคะทุกคนคนเมื่อกี้ที่นอนนะโอเคตอนนี้พี่ริต้าเจอครบ5คนแล้วนะคะมีน้องพินต้าน้องสแตมน้องเทนนิสน้องไอด้าแล้วก็น้องเตตัสนั่นเองแต่ว่าพี่ริต้าอยากหาคนอื่นๆด้วยนะคะโอเคพี่ริต้าจะหาต่อนะคะเดี๋ยวพี่ริต้าจะให้5คนนี้ไปรอนอกบ้านก่อนนะเพราะว่าพี่ริต้าเจอเร็วมากเลยนะคะพี่ริต้าคิดว่าต้องมีอีกค่ะนะเดี๋ยวพี่ริต้าเจออะไรก็ไม่รู้ในนี้เดี๋ยวหรือมันแค่บั๊กแต่พี่ริต้าคิดว่าพี่ริต้าเห็นนะแต่คนเอ้ยคนบ้าอะไรจะทะลุกันอ๋อเทนนิสเดินทะลุกำแพงเหรอลูก โอ๊ย <laughs> เดี๋ยวเทนนิสเป็นผีเหรอลูกเดี๋ยวพี่ต้าขอใช้กล้องจรปิดสอดส่องก่อนนะคะนี่พี่ต้าจะขี้โกงบ้านพี่ต้ามีกล้องจรปิดที่ดูเงียบบ้างเลยค่ะทุกคนน้องพรีม <laughs> เจอแล้วน้องพรีมอยู่ข้างล่างค่ะทุกคนไป ลงไปกันน้องพรีมดึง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  ดึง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 ว่าแต่ห้องนั้นมันอยู่ไหนอะ ตัวนี้ไงนี่ไงน้องพรีมอ้าวไม่ใช่แค่น้องพรีมนะน้องอะไรด้วยเนี่ย น้องเมจิด้วยเจอเมจิด้วยพี่ต้าเจอ7คนเลยนะคะไปสถานีต่อไปเดี๋ยวพี่ต้าขอสอดส่องก่อน ห้องนอนตรงนี้ค่ะทุกคน <laughs> น้องไปนอนอยู่ตรงนี้โอเคไปเราขึ้นไปห้องนอนกัน ห้องนอนห้องนอนห้องนอนพี่ต้ามาแล้วนะทุกคนอะไรเนี่ย นี่ไงเจอแล้วเธอคือใครเธอคือใครใครคือเธอขนมขนมน้องชื่อขนมอะไรน้องอย่าเพิ่งดิ้นขนมปังนะคะไปเจอขนมปังโอเค ที่เห็นอยู่คือขนมปังนะคะต่อไปพี่ต้าหาก่อนทุกคนว่าห้องน้ำมีไหม พี่ลิต้าว่าห้องน้ำมาเป็นห้องที่แบบน่าจะมีคนมาซ่อนบ้างไหม ขอดูในนี้ก่อน อ๋อตัวเอง <laughs> ชื่อพี่ลิต้านี่ก็คือชื่อตัวเองนะคะมีใคร เล็ดลอดสายตาพี่ลิต้าไปได้ไหมนะห้องน้ำเนี่ยมันควรจะมีนะคะทุกคน หาไม่เจอแฮะ ในนี้มีหรือเปล่าไม่น่ามีไหมคะโอเคแล้วเราไปดูห้องอื่นพี่ต้าว่ามันต้องมีในนี้อ่ะเดี๋ยวแต่ตรงนี้มันมืดมากเลยมันดำมากเลยอ่ะแอบอาจจะแนบเนียนมากไม่มีจริงๆหรอแล้วน้องๆไปไหนกันหาไม่เจอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวออกมามอบตัวเองเลย น้องคนนี้ออกมามอบตัวเองเลยเขาคือใคร อยู่นี่ใครเนี่ยเอ้ยพี่ต้าหาไม่เจอแล้วเมื่อกี้ ใครง่ะ น้องออกมามอบตัวเองเลยนะพี่ลิต้าวนอยู่ตรงนี้ตั้งนานพี่ลิต้าไม่เห็นน้องเลยนะคะน้องคือน้องน้ำฝนนั่นเองค่ะทุกคนโอเคไปน้ำฝนรอนอกบ้านค่ะ ที่เหลืออยู่ไหนกันเนี่ยพี่ลิต้าจะลองไปหาข้างล่างนะคะพี่ลิต้าว่าน้องๆน่าจะอยู่ข้างล่างกันไปลงข้างล่างกันค่ะ หาไม่เจอ น้องอยู่ไหนกัน น้องไปไหนกันนะลูกเอ้ย ตอนนี้พี่ริต้ายอมแพ้แล้วนะคะ เพราะว่าคนที่เหลือพี่ริต้าหาไม่เจอแล้วจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปตามหาน้องกัน อิงฟ้าอยู่ในห้องนอนค่ะ เฮ้ย อิงฟ้าอยู่ในนี้ทุกคน คือแบบอิงฟ้าแบบ เป็นไปได้ยังไงอะเฮ้ย น้องเทพ อ๋อ อันนี้คือน้องเอเชียไม่ใช่อิงฟ้า อ๋อ เอเชียอยู่ห้องนอน อ๋อ คนนี้คือเอเชีย แล้วอิงฟ้าอยู่ไหนอะ อิงฟ้าบอกอิงฟ้าอยู่ในห้องนอน ไหนอิงฟ้า อ๋อ อิงฟ้า อิงฟ้าอยู่นี่ อิงฟ้าอยู่นี่ อิงฟ้าอยู่นี่ค่ะ อิงฟ้าอยู่นี่ แล้วมีใครอีกนะ มีน้องคนนึงบอกว่าอยู่ตรงเตาอบค่ะ นะเอ้ย เดี๋ยว ตรงนี้เหมือนเห็นชื่อใคร ลาล่า เก่งมาก ลาล่า เฮ้ย อยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย ไมไมอยู่เตาอบค่ะ ไมไม ไปหาไมไมเตาอบ เตาอบอยู่ไหนวะอ้าวอยู่นี่เหรอ เดี๋ยว ไมไมพี่ลิต้าก็ยังหาไมไมไม่เจอ อ๋อ นี่ไง ไมไมอยู่ข้างในใช่ไหม ใช่ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ้ย น้องเข้าไปได้ไงอะ เออ Amazing Thailand น้องไมไมบอกให้พี่ลิต้ามองดูดีๆ น้องอยู่ไหนไมไม อะไมไม ไมไมออกมาแล้วค่ะทุกคน คือน้อง โอ้โห หาไม่เจอจริงๆ บ้าเหรอ จะเจอได้ยังไง เฮ้ย เก่งมาก เฮ้ย อันนี้เอาไปเลย10 แต้ม ไว้พี่ลิต้าจำแล้วนำไปใช้นะคะ ตอนนี้เหลือโทมัสนะคะ ไม่รู้ว่าโทมัสอยู่ไหนนะคะทุกคน โทมัสบอกว่าอยู่ห้องน้ำชั้นบนอีกห้องหนึ่งนะคะ ไปดูกันห้องน้ำชั้นบน อีกห้องหนึ่ง ห้องน้ำไหนมันมีหลายห้องน้ำมากเลย นี่ไง เดี๋ยวนี่ไง เดี๋ยว ก็คือเข้าไปเลยโอ้โห เอาปลักคากมาก จะเจอได้ไงโทมัสเฮ้ยแต่น้องเก่ง เฮ้ยน้องเก่งนะ เฮ้ยเจอได้ไงอะ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยน้องเจออะเอ้ยพี่ริต้าเจอดิเก่งมาก โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่นซ่อนแอบเล็กๆน้อยๆนะคะ ในแมป Brookhaven นั่นเอง ถ้าเกิดใครอยากให้พี่ริต้าเนี่ย ทำอะไรในแมปนี้อีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะ แล้วเดี๋ยวพี่ริต้าจะมาตำนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ ถ้าเกิดใครอยากให้พี่ริต้ามาเล่นซ่อนแอบกับ FC เป็น EP ที่ 4 อีกนะคะ ก็คอมเมนต์ขอมาได้เหมือนกันแล้วเดี๋ยวพี่ริต้าจะมาทำให้นะ ฝาก IG พี่ริต้าด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นะคะ เพื่อได้ติดตามข่าวสารนะว่าพี่ริต้าเล่นแบบไหนเล่นกี่โมงนะคะ จะได้เข้ามาเป็น FC แตกรังแบบนี้นะคะ อุ้ยตอนนี้ฝนตกด้วย โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย